ทำอะไรจ้าน้ำไก่
ดาวไข่ค่ะ
ดาวเยอะไหมจ๊ะ
ดาวไม่เยอะหรอกค่ะอยู่แค่สองคนดาวเยอะไปทำไมกัน
ดาวน้อยก็ผ่อนนานสิจ๊ะ มันคนละดาวกันเว้ย ละเอ็ด ทำอะไรจ๊ะน้ำไก่
มามุกเดิมแน่ๆไข่ดาวค่ะ
แล้วทำไมไม่ดาวเองอะจ๊ะของจะได้เป็นชื่อเรา อย่าโกงอย่ากินมันเลยลอยละลิ้วปิวละล่อง โอ้ปวดขี้ชะมัดเลย แต่เอ๊ะข่าวงูในโถมันกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งแล้ว อุ้ยปวดแว แล้วทำไงถึงจะรู้ว่ามีงูในโถไหมอ่ะ คิดออกแล้ว ตดเรียกงูแม่งเลย
เฮ้ยใครเรียกกูฟะ
เฮ้ยสายเดียวกูปะ กลัวที่ไหน เป็นไงกูแถมยัดนมให้ด้วย
ไหวอีกโดกไปกระสู้ที่ไหนกันดียา
คำเตือนกระสู้แปลว่าแรด เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวดโปรดอ่านฉลากคำเตือนก่อนดื่มทุกครั้ง โปรดใช้จักรยานในการรับชม
เอาที่พวกมึงสบายใจ เรื่องนี้เจมส์จิจะไม่ยุ่ง
นั่นผีนี่อย่า อย่า อย่า
โอ้ยมันเอาส้นตีนเบสกู อย่าคานอีผีง่อยมึงติดเชื้อผีญี่ปุ่นมาไง มึงไปเลยนะ ไปเดินกลับมาใหม่ สึก ไม่เห็นน้ำเข้มงวดกับกูขนาดนั้นเลย ฟ้องแม่ กูมารู้เรื่องด้วยนะเว้ย